ก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Blackfrisk คนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้เราจะมาเล่น Roblox นะ คุณเห็นอย่างนี้แล้วคุณก็คงไม่ต้องให้ผมตอบนะว่ามันเป็น map อะไรเป็น map ที่ทุกคนน่าจะรู้กันดี หรือว่าถ้าใครที่ไม่รู้จัก ก็รู้จักซะนะเดี๋ยวก็จะได้รู้จักในวันนี้แหละฮะ map นี้มีชื่อว่า vr Hand นะผมจะมาทำใน part ที่ สอง กันอีกแล้วนะฮะกับครั้งแรกนะฮะที่ผมเล่นไปแล้วมีคนดูเยอะมากนะเยอะที่สุดในช่องผมเลยฮะมันทำให้ผมกระโดดตีลังกาสามตลบตบมือไปหนึ่งรอบนะผมก็เลยอยากจะมาทำอีก part หนึ่งนะฮะแต่ผมก็ไม่ได้ทำสักทีนะแต่มีคนคอมเมนต์มาหลายคนว่าพี่เอาอีกพี่อยากเล่นอีกเอ้ยอยากเล่นอะไรนะพี่อยากดูอีกกับพี่เออผมก็ เออก็ได้นะน้องๆพี่จะเล่นให้ดูเองนะ part สองจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยใครที่ชอบคลิปนี้ก่อนจะเริ่มคลิปกันก็อย่าลืมที่จะกระทืบไลค์กระทืบแชร์กระทืบติดตามให้ผมด้วยนะฮะจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่าสวัสดีครับ สวัสดี พวกตัวน้อย vr ช่วยฉันทีขอร้องเถอะช่วยอะไรไม่มีอะไรให้ช่วยหวัดดีไฮทักทายเขาก่อนไฮสวัสดีสวัสดีฮัลโหลฮัลโหล ทำไมไปยืนบนขวดเฮ้ยจับทำไมเนี่ยอยู่ดีๆมือก็จับ เนี่ยโอ้ยคนเยอะนะ แบบนี้คนเยอะใช่ย่อยเลยเนี่ยนะพวกนายสนใจกินโค้กหน่อยไหมใช่โค้กปะ บ็อกซี่โคล่า นี่ give me please เอาไปเลยเนี่ย help me help อะไร grab me please จับฉันทีจับฉันที <laughs> จับฉันทีจับแล้วเนี่ย <laughs> เอาไปนู่น โอ้ เราไม่ได้ตั้งใจนะเราขอโทษเหมือนเราคุยกับมดนะฮะถ้าเราเล่นแบบนี้เราก็จะคุยกับมดนะฮะสำหรับคนที่มี vr นะก็สามารถเข้ามาเล่นกับมดได้นะฮะไม่ใช่ฮะเล่นกับคนธรรมดานี่แหละฮะที่เล่นอยู่ในคอม Boat please เขาหมายถึงเรือตรงนู้นนะแต่ขี้เกียจไปอ่ะไม่ไปได้ไหมนี่ไง ตัวผมตัวผมอยู่นี่ฮะคุณผู้ชม นี่สภาพตัวผมฮะตัวผมก็เป็นตัวเล็กๆแบบนี้เลยนะฮะมันโฟกัสหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าแว่นผมไม่ชัดแว่นผมน่าจะกากนะเดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านให้เขาดูนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านให้ดูนะเชิบเฮ้ย อย่าโอเค เราจะสร้างเป็นบ้านนะฮะ Hello Hi ไง Hide and seek อ่านี่เราจะสร้างเป็นบ้านฮะเราจะต่อสองชั้นเลิกมายืนกันก่อนได้ไหมเนี่ยบ้านยังไม่ทันเสร็จเลย วางฮะวางตรงนี้โบ๊ะเข้าไปฮะโอ้โหเด้งกันหมดเลยนี่ฮะวางไปเราจะทำบ้าน สุดหรูราคา เก้าล้านล้านบาทนะฮะ vr โอ้จับฉันทีอ๋อแต่เอาแล้วจับนี่ทำไมเนี่ย vr follow you want to play Piggy no ไม่เล่นน่ะเราไม่ชอบเล่นนี่เอา นี่โอ้โหบ้านล่มจมหมดเอ้าตัวแตกเลย <laughs> โอ้ยดูบ้าน <laughs> คุณผู้ชมดูบ้านบ้านโคตรกากเลยถ้าคุณผู้ชมมี vr คุณต้องมาสร้างบ้านแบบผมนะแล้วคุณจะเฟี้ยวเงาะมากเลยบ้าน บ้านไม่สมประกอบบ้านโคตรเฟี้ยวเลย มันมีให้พิมพ์ด้วยนะ ถ้าถ้ากดตรงนี้ฮะ กดตรง touchpad vr จะมี touchpad ให้เรากดนะฮะ ผมปิดเสียงไว้แล้วฮะ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวลิขสิทธิ์จะกินหัวผม ตรงนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ดอ้าว ตรงนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ดใช่ฮะ สามารถกดปึ๊บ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 อะไรก็ได้เลยนะฮะ ก็แบบไว้พิมพ์กับคนในนี้นะซีโชซีซีโชซีโชซีโชอะไรไม่รู้นะ ฟังไม่รู้เรื่องกูดบายบ๊ายบายขออภัยเพิ่งกินข้าวมาก็จะ รู้สึกอิ่มๆหน่อยนะอัดแต่เช้าเลยนะวันเนี้ย ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ตอนเย็นประมาณหกโมงแสดงว่าผมอัดวันนี้ตอนเช้าประมาณแปดเก้าโมงสิบโมงเนี่ยฮะ คุณจะได้ดูตอนเย็นนี้เลยนะฮะ ลิ้นเป็นอะไรนะฮะ แล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ เราจะพาไปเล่น Deathrun ไหม ไปเล่น Deathrun ดีกว่า Deathrun ลิ้นพันตลอดเลย เดี๋ยวถามเขาก่อนนะ Wanna play Deathrun อ่าอยากจะเล่น Deathrun หรือเปล่า แปลไม่ถูกก็ไม่รู้นะ ผมก็งงเนี่ยไปนู่นน่ะ ไปเล่นไหม Deathrun น่ะ สนใจไหม ไปไหม นู่นน่ะ ไปกันเถอะ ไปเล่น Deathrun กันดีกว่า โอ๊ย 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 อะไรเนี่ยเต็มหน้าเลย เฮ้ย นี่มัน Deathrun size mini นี่นะสำหรับคนที่ชอบเล่น Deathrun ก็สามารถมาเล่น Deathrun ของ map นี้ได้นะ โอ้เพราะ Deathrun map นี้เป็น Deathrun สำหรับมดนะ ผมจะกดให้ดู นี่ไง จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ Deathrun นะ Deathrun ก็จะมีให้กดอยู่หนึ่งสอง สามสี่มีแค่สี่จุดเท่านั้นนะฮะ เราก็ต้องทำเหมือนเดิมฮะ เราก็จะเป็นคนกดปุ่มนะ ไม่ไม่เข้าไปนะ ไม่เข้าไป ไม่เข้าไป <laughs> ไม่เข้าไปให้รอดได้ไง รอด อีอีอี กดสิ กดไม่ไป นี่นี่คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงคุณจะหล่อเท่ เอ้ย คุณจะสวย สวยเท่เกินไปละ เราจะไม่ให้นายไป เราจะไม่ให้นายไป อ้าวชิบหายแล้วลืมดูตรงนี้ ตายละ ตายละ กดตรงนี้ซะเลย เฟี้ยว อ้าวตาย อ้าวตาย อ้าวตายรัวๆ กลายเป็นผงไปแล้วฮะ จังหวะนี้ขอปั่นอีกแล้ว <laughs> กดได้ไม่จำกัดนะจริงๆอ่ะ ฮะ คิดว่าพวกนายจะเหินฮะ พวกนายไม่มีสิทธิ์ผ่าน Deathrun นี้ไปได้ เข้าใจไหม เอ้ย <laughs> โคตรรังแก นี่ <laughs> ยากไหมล่ะ ยากละสิ มันไม่ง่ายแล้วล่ะ Deathrun น่ะ ถ้าผ่านรู้สึกว่าผ่านแล้วรู้สึกเหมือนจะได้ไปเข้าประตูวาร์ปประตูวาร์ปก็จะไปโผล่โผล่บนบนเกาะบนนู้นนะฮะ เอ้ย อย่า <laughs> เผลอไม่ได้เลย ไปเนี่ย พวกนายทำเรางงนะเนี่ยฮะ พวกนายเยอะมากเลย เฮ้ย เอาจริงดิ มีวิธีแบบนี้ มีวิธีแบบนี้ มีวิธีแบบนี้ได้ยังไง มีวิธีแบบนี้ได้ยังไง ตรงนี้นะ ตรงนี้ final final gate final gate กด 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 ตาย ตาย ตายเบร โธ่เอ้ยโธ่เอ้ยไม่ทันอะเยอะเกิน เยอะเกินโอ้ย vr นี่รัวละ เดี๋ยว เดี๋ยว ทำไมพวกนายชนะแล้ว อ้าวแมน อ๋อแม่ <laughs> เขาบอกให้ผมโยนผมเขาเองนะ ผมไม่เกี่ยวนะ เขาบอกให้ผมคือ <laughs> ลิ้นพันพูดไม่ถูกก็ได้ เขาบอกให้ผมโยนเขาเองนะ เพราะฉะนั้นผมไม่ผิดนะ ผมเป็นคนดี นี่ไง ผมเป็นคนดีนะฮะ อย่าลืมที่จะโดนบีบแบบนี้นะ try to slap me อึส อึส แต่ว่า Deathrun มันเยอะ คือเยอะไปอ่ะ คนเล่นนี่คือเยอะมาก สิบยี่สิบคนนี่กดก็ไม่ไหวเหมือนกันนะจริงๆอ่ะ เฮ้ย ทำไมต้องด่าเราโง่ด้วยล่ะนาย <laughs> ทำไมนายต้องด่าเราโง่ด้วยเราทำอะไรนายผิดเนอะฉันบอกว่าตีฉันที ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าเขาคุยอะไรกันเนี่ย for me for me อะไร yeah thanks อะไรงง eat me wow <laughs> eat me เป็นไงบ้าง สวัสดี ถ้าเจอผมในแมปนี้ก็สามารถเข้ามาทักทายกันได้นะ แต่ขอให้สุภาพนิดนึงนะ ไม่ฉะนั้นผมจะ slap คุณด้วยความแรงกระเด็นไป เก้าร้อย กิโลเมตร นายพูดอะไรของนาย นายพิมพ์ นายไม่ได้พูดสิ นายพิมพ์อะไรของนาย เราฟังนายไม่รู้เรื่องหรอกนะ นายเป็นคนเกาหลีใช่ไหมนะ ใช่ นายเป็น นายน่าจะเป็นคนเกาหลีแหละแต่เราฟังไม่รู้เรื่องนะ เราไม่ใช่ฟังไม่รู้เรื่อง เราอ่านไม่ออก มี มี โหลอยลอยเลย อ๋อ ดิ้น ดิ้นเลย คุณเป็นคนไทยใช่ไหม อ๋อ no no yes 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 okay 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 yes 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 I'm Thai yes I'm Thai คนไทยอยู่ไหน อยู่นี่ไง สวัสดีครับ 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 แหมในวันนี้ได้มาเจอคนไทยด้วยนะ ไม่คิดว่าจะมาเจอคนไทย แต่ถ้าเป็นวันอื่นผมอาจจะไม่ได้เข้ามาเล่นนะ เพราะว่าผมค่อนข้างจะขี้เกียจนะ ผมอาจจะไม่ได้มาเล่น อยากขึ้นไปบนตึก อ่า ได้เลย อยากขึ้นไปบนตึก ตึกไหน ตึกนู่นปะนี่อยากขึ้นไปก็ขึ้นไปเลย ขึ้นไป อ่ะ ขึ้นไป โชคดี งั้นเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ผม Blackfrisk ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ ชอบคลิปแบบ vr Hand อย่างนี้ ก็อย่าลืมที่จะกระทืบไลค์ กระทืบแชร์ กระทืบติดตามให้ผมด้วยนะฮะ จะเป็นกำลังใจอย่างมากถึงคุณจะไม่ได้อะไร แต่คุณก็จะได้ให้กำลังใจกับผมคนนี้ผู้นี้นะครับ คุณสามารถให้กำลังใจได้ด้วยการกดเพียงแค่ หนึ่ง คลิก สอง คลิก สาม คลิก มันไม่ได้ยากเลยนะกับการกดไลค์ให้กำลังใจนะฮะ มันเป็นกำลังใจให้ผมยังบอกเลยว่าผมไม่ได้ตังค์สักบาทนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยากจะบอกว่าผมเฟี้ยวเงาะมากนะฮะ นี่อะไรเนี่ยแฮก นี่มันแฮกเกอร์นี่นะลอยได้ what the freaking อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ เพราะว่าการกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันไม่ได้ยากนะ ขนาดเด็กป หนึ่งป สองป สาม อนุบาลหนึ่ง อนุบาลสอง อนุบาลสาม อนุบาลสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เขาก็ยังทำได้เลยนะฮะ สวัสดีผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันชาติหน้านะ สวัสดีครับ